สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าพามาชมสวนมะม่วง กำลังน่าทาน กำลังน่าแบบว่า ทำน้ำปลาหวาน มะม่วงน้ำปลาหวาน อุ้ยจ่อสะใกล้เลย <laughs> จ่อสะใกล้เลย มาจ้ามาจ้า ใครหิวมะม่วงน้ำปลาหวาน มาเด้อมาเด้อ กำลังแบบน่าทานเลย ลูกขนาดนี้ไม่เปรี้ยวจัดนะคะ แบบพอดีพอดีเลยอะ่ะ วันนี้มาชมสวนชมธรรมชาติกันจ้า มาชมสวนมะม่วงกันจ้า ดกไหม อยู่ริมคลอง <laughs> อยู่ นาข้าวนะคะ เหมือนเช่นเคยนะคะ ทุ่งนานะคะ อันนี้ก็เป็นคลอง คลองน้ำ วันนี้คุณย่าพาชมธรรมชาตินะคะ มาจ้ะ มาเก็บมะม่วงไปกินกันจ้า ซูมดูใกล้ๆเขาดกอยู่เนาะ ลูกนี้ ลูกขนาดนี้พอดี ถ้าลูกใหญ่ก็จะเปรี้ยวไปนะคะ ขนาดนี้พอดีเลย <laughs> มะม่วงน้ำปลาหวาน กำลังเหมาะเลย ลูกกำลังเหมาะเลย ลูกกำลังเหมาะเลย เอาสามลูกนี้ไป เอาไป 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 เอาไปกินน้ำปลาหวานกัน ไปกินกับน้ำปลาหวานกันเรานะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ หรือจะเอา หรือจะเอาพวงนี้นะคะ เอาพลุ่มนี้นะคะ <laughs> เฮ้ยเห็นแล้วก็ขันเชียว เอาไหม เอาไหม วันนี้คุณย่าพาชมสวนมะม่วงนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายก่อนนะจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย